ดีครับผมอยู่กับผมคุรุโกะนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเราจะมาทุยมาดูอัปเดตใหม่เหมือนเดิมนะครับ อัปเดตแรก ห่วยคืนนักเรียนสู่แดนมังกร เข้าไป ก็เป็นตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับ ไม่ช่วยที่อะไรบ้างวะ ผู้ชายอ่ะ ทรงผมไม่ไม่เฟี้ยวเลยว่ะแว่นไม่เฟี้ยว แต่เสื้อเฟี้ยวอยู่ กางเกง เฟี้ยวแค่ตรงนี้ว่ะ เกือบอืม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผู้หญิงไง เฮ้ยโอ้ อยากได้ผู้หญิงอะ ดูตรงนี้ดิ มันขยับนะ ดู มันขยับอุ้ยเต้นให้ผมด้วยเฮ้ยขยับไปบึ๊บ ชึบ ดูดิมันขยับอะทุกคน กูอยากได้ เอ็มอยากได้ ผมอยากได้ดูดิ ผมอยากได้ครับ เออเฮ้ยแล้วใครช่วยกันมาเนี่ย ดูดิมันเด้งด้วย เฮ้ย กิจกรรมต่อไป เติมครบสองร้อยสิบเก้าเพชรก็จะได้หมวก ได้ทรงผมสุดหล่อเฟี้ยว อันไหนวะ เอาหาย เอานี่นี่ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ต่อไปก็ หมดแต่งงานแต่หมดแต่การเดี๋ยว เออเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแต่นี่คือการตู้สุ่มของชุดแต่งงานหรืออะไรบางอย่างนะครับ ผมได้ทำการเลือกไว้แล้วนะครับผม นี่สวยสุดเซ็กซี่ แล้วก่อนนี่ผมก็ไม่รู้เรื่องแล้ว อ่าโอ้แต่งตัวกระเทยอะ ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ขอขอเฟี้ยวนิดนึง กางเกงนี่พอโอเคโอเคโอเคเสร็จละ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับก็จะมีตรงนี้ให้โอ้ย login login ครบเจ็ดวันทุกคนก็จะได้ตามนี้นะครับอันนี้ครบเจ็ดวันนะถึงจะได้ไม้บองฟรี login ครบสามวันจะได้นี้ login ครบห้าวันก็จะได้กล่อง skin ปืน มาสามกระบอก แล้วก็ ซี วี ซี ถ้าถึงโกสามก็จะได้ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ บวกระยะลด magazine อือฮึ อันนี้ก็เป็นตู้สุ่มของอันนี้นะครับ ไหนวะ เอาหายไอ้เหี้ย อันนี้นี่นี่นี่ เราจะมีทั้งปืนอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยเพื่อเอาไว้แลกนั่นเอง ดูมาต่อไป อันนี้ใช่ไหม อันนี้ออกก็เป็นของ เตนอสนะผมไม่ต้องสนละผมไม่เกี่ยว ชุดนั้นก็อ๋อก็เหมือนเดิมก็แค่มีสามารถเอาเหรียญไปแลกได้ อันนี้ก็ ไม่มีแล้วมากละ ที่ผมพูดหมดแต่งงานเมื่อกี้ก็คือตรงนี้ครับผมถ้าคุณเข้ามาตรงนี้ เห็นความสัมพันธ์ข้างล่างไหมสีทองปื๊ดเลย อ่าอันนี้นะ ที่อะไรวะนะ นี่คู่แต่งงานนี่แล้วก็จะมีตรงบวกซ้ายล่างข้างๆหนึ่งคำขอนี่กดตรงนี้ นี่ ก็น่าเลิกคู่รัก เลิกทำเหี้ยอะไรก็ไม่มีคือเช็คแม่ง อันนี้คือเพื่อนเอ่อก็ไม่มีเหี้ยอะไรละ ก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วอืม แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนน่าจะเห็นหมดแล้วแหละ แค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะ มันมีแค่นี้แหละมันไม่มีเหี้ยอะไรมากละ เดี๋ยว ขอดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตใหม่หรือเปล่า ทุกคนเห็นกล้องมุมมองไหมตรงนี้ไหมเดี๋ยวเข้าสวิตไตโชว์แป๊บนึง ไอ้เหี้ย จบแล้วแหละจบแล้วแหละ เข้าดิ เข้าเออ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ โควิด อ่ะ อือหือหวัด อ่าสดชื่น อ่าคนเข้ามาแล้วนะครับนี่เราอยู่ในหน้าเหมือนที่ผมรีวิวไปตอนแรกนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมวิ่งไปแล้วก็หันหน้านี้ ทุกคนจะเห็นบนไหมครับเห็นไหม ถ้าทุกคนยังไม่รู้วิธีทำนะครับกดเข้าไปที่ตั้งค่าของเกม กดดี เกมเมื่อกี้กดได้ไม่ใช่เหรอ กดยากยังวะ กดไอ้เหี้ยเอ้ยกดเอาเออได้แล้ว เข้าควบคุมข้างล่างสุดจะมีคำว่ามุมมองอิสระ ทุกคนต้องเปิดนะครับเปิดเอาไว้ ถ้าเปิดเสร็จแล้วทุกคนก็จะมีนี่มุมมองอิสระว้าวว้าว เห็นไหม ว้าว เป็นไง แล้วก็จะมาลองเดี๋ยวจะมาลองเล่นโหมดไอที่ห้องฝึกซ้อมไม่วอลนะครับ เราจะเข้ามาตรงนี้ เขาตั้งใจให้เราหลบเอ่อ ปืนถังไอ้ที่อะไรสักอย่างนะครับไอ้ดูดิ นี่นี่ครับตั้งไว้ หนึ่งไปชึบไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยตรงนี้ อึบ โอ้โอ้ย เกินไปนะ เฮ้ยเกินไปนะ เกินไปนะตั้งสองอันแม่งเลยตึง เฮ้ยเฮ้ยหลอนเอ้ยใจเย็นใจเย็นที่รักใจเย็นเออ เออ อยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้โอ้ยเลือดเหลือสิบไอ้เหี้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บโอ้ สร้างทัน คือไงวะ ผ่านไหมวะ อืมในบอลเหลืออยู่ห้าเออน่าจะไม่ทันโอเคพอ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  พอพอพอ อ่า นี่แค่นี้แหละ ออกกัน แล้วก็ลอง เออ ถ้าตรงนี้นะครับมันทุกคนดูแปลกไหมครับ แปลกครับผม ดูเออไม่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 ใช่กูไม่ได้บริเวณนี้ ไหนวะกราฟิกนั่นเองที่เขาเข้าเพิ่มเข้ามาเหมือน พับ จี เลย โซเชียล โซเชียลมี สดใสสว่างเกินไป กดดิกดตั้งค่าไม่ติด สว่างสว่างโบโฮไหมโอ้โหสว่างจัดจัด แต่ถ้าตามปกติของเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อืม ปกติเลย ปกติมันปกติไง ผมจะเลือกสดใส อ่า สดใสพอ เอ่อทุกคนครับ ในเกมนี้มันมีบั๊กนั่นนะครับ บั๊กอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแล้วก็จะออกโซเวียตายทำไมวะ บั๊กก็คือ เอ่อทุกคนเห็นค้อนไหมครับ ไอ้ค้อนเนี่ยตีตีคนทำให้หัวโตอ่ะ ถ้าเราไปลองลองไปเล่นโหมด ยิงในในในโซเฟียตาดีครับ มันจะบั๊ก ยิงหัวไม่ตาย ต้องยิงตัวเท่านั้น ทุกคนไม่เชื่อดูนี่เดี๋ยวดูแป๊บนึง ดูไว้ยิงหัวไม่ตาย โคตรโกงอ่ะ ยิงหัวไม่ตาย โคตรโกงอ่ะเออ นี่ไง ค้อนนี่แหละ บักยิงหัวไม่ตายทุกคนได้ครับผมนี่นะครับทุกคน ทุกคนครับ คนนี้ครับคนนี้ให้ผมทดลองนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ ถ้าเราเป็นหัวโตแล้วใช่ไหมครับมันเกิดการบั๊กทันทีนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม ยิงหัวไม่ตายเห็นไหมครับทุกคน ทุกคนลองยิงหัวผมดูครับเห็นไหม ไม่ตายนะครับผมแต่ถ้าเราจะยิงตายกันได้คืออัดตัวนะครับผมต้องยิงตัวนั้นถึงจะตายนะครับ โอเคนะครับผม อ่าฮะแล้วทำไมผมบ้าผมก็ร้องนะครับ เห็นไหมครับทุกคนบักหัวโตนะครับผมแล้วก็ยิงหัวไม่ตาย ก็ได้การจบกันไปแล้วนะครับผมกับ อัปเดตใหม่นะครับกับบั๊ก สุดหล่อเท่ด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย